เฮือนอุ้ยแก้วเจ้าเป็นเฮือนตีถูกย้ายมาจากสันตกโตตีอยู่บริเวณกาดสวนแก้วในปัจจุบันเจ้า ลักษณะของเฮือนเนี่ยจะเป็นเฮือนของกลุ่มคนตีอยู่อาศัยอยู่ในเวียง รูปแบบเฮือนก็จะเป็นเฮือนตีมีขนาดพอดีกับหนึ่งครอบครัวเจ้า เป็นเฮือนที่มีพัฒนาการหลังจากที่เป็นเฮือนกาแลขึ้นมา รูปแบบเฮือนจึงมีขนาดตีบ่ใจ เฮือนขนาดใหญ่ตีมีจานแล้วก็มีเตินกว้าง ในตัวเฮือนเองเนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวเฮือนที่มีพื้นที่ใจสอยคล้ายๆกับเฮือนในยุคก่อนก็คือมีเตินมีห้องนอน แต่ว่าเขาจะแบ่งการเป็นสัดส่วนมากขึ้นเจ้า
ครับสำหรับเฮือนอุ้ยแก้วนะครับจากการสำรวจนะครับ ในส่วนของแม่บันไดด้านหลังนะครับเราต้องทำการเปลี่ยน เนื่องจากว่า เราทำการซ่อมมาหลายครั้ง โดยการที่ยึดให้มันแน่น แต่ว่าณตอนเนี้ยมันไม่สามารถที่จะซ่อมได้แล้วครับ เพราะว่าไม้มันผุเยอะเกินไปเราต้องทำการเปลี่ยนใหม่ครับ ด้านหน้าก็จะยึดราวบันไดนะครับ เนื่องจากว่ามันโยกมันคลอนไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไม้ปิดคานตรงด้านหน้านั่นนะครับสำหรับแม่บันไดด้านหลังของเรือนอุ้ยแก้วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องซ่อมฐานปูนตรงที่รองรับแม่บันไดนี้ตัวเพื่อที่จะว่าให้มันมั่นคงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตอนที่เราทำการรื้อแม่บันไดเดิมออกเราจะต้องทำการทุบปูนในส่วนนี้ครับ จึงมีความจำเป็นจะต้องเสริมปูนฐานปูนนี้เข้าไปตัวเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแม่บันไดตัวนี้นะครับผม
เฮือนอุ้ยแก้วนะครับจะมาพูดถึงในส่วนของการเปลี่ยนแม่บันไดนะครับมีความยากง่ายก็คือว่าแม่บันไดเก่าเนี่ยเปิ้นมีการซ่อมบำรุงมาแล้วโดยวิธีการเดิมของเปิ้นเนี่ยเปิ้นใช้วิธีการยิงสกรูเข้าไปพอมือเข้ามือเข้าเนี่ยสกรูเนี่ยมันเกิดสนิมขึ้นซึ่งเราบ่สามารถถอนด้วยวิธีการหมุนปกติได้เราก็เลยต้องอาจจะต้องใช้ตัว อุปกรณ์งัดช่วยนะครับแล้วมันจะทำให้เกิดความเสียหายของตัวโครงสร้างฮับแม่บันไดเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังตรงนี้นะครับค่อยๆรื้อถอนออกมา ส่วนสเปคของแม่บันไดเนี่ยเราจะใช้ไม้เนื้อแข็งขนาดตามที่เปิ้นระบุมาโดยใกล้เคียงกับของเก่า เสร็จเขาก็ติดตั้งเข้าไปใหม่โดยใช้วิธีการตอกตะปูเอาวิธีการตอกตะปูเอาครับ ในส่วนของลูกนอนบันไดนะครับ มันจะมีไม้ฮับลูกนอนนะครับ ซึ่งเราก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของที่มันชำรุดทำการเปลี่ยนใหม่ให้เลย นะให้มันแน่นแข็งแรงขึ้น ซ่อมในส่วนของปูน นะครับด้วยปูนเก่าเนี่ยชำรุดเสียหายเราก็ทำการปั้นปูนขึ้นมาใหม่นะครับให้เข้ากับรูปแบบเดิม นะครับ
ครับสำหรับบันไดทางขึ้นด้านหน้าของเฮือนอุ้ยแก้วเนี่ยนะครับ ส่วนของราวกันตกนะครับ หรือว่าราวจับคือขึ้นบันไดนี่นะครับ เนื่องจากว่าของเดิมที่เราสำรวจนะครับ มันมีการโยกคลอนนะครับเราต้องยึดให้แน่นเพื่อความปลอดภัยของผู้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องซ่อมโดยการที่ยึดให้แข็งแรงทนทานนะครับ
ในส่วนของตัวบันไดหลักๆก็คือจะทำการยึดราวบันไดให้แน่นขึ้น โดยเราทำการตอกตะปูนะครับ ตามมุมจนแล้วเสร็จนะครับ
ส่วนของหน้าบ้านนี่นะครับ จากการสำรวจเราก็พบว่าไม้ปิดคานนี่นะครับ มีการชำรุดผุพังไปนะครับเราจึงต้องเปลี่ยนนะครับ โดยใช้ไม้เนื้อแข็งซึ่งมีขนาดเท่าเดิมเข้าของเดิมนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ
งานตัวปิดคานนะครับปิดคานตัวที่เขายกสูงขึ้นมาเขาก็ใช้ไม้แผ่นเนี่ยนะครับที่เพิ่นกำหนดมาตามรูปแบบเดิมนะครับปิดเข้าไปแล้วโดยที่ต้องทำสี เนื่องจากว่ามันเป็นไม้เก่าอยู่ละ นะครับ